6 เดือนหลังจากนี้อาจเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเนย์มาร์ทุกคนต่างก็รู้นะครับว่าเนย์มาร์รักสโมสรซานโตสแค่ไหน แต่การย้ายกลับมาซานโตสในครั้งนี้เขากลับมาเพื่อคืนฟอร์ม กลับมาตั้งหลักเพื่อสู้ใหม่ หรือว่าเป็นแค่การย้ายมาเพื่อบอกลาฟุตบอลครั้งสุดท้าย ซึ่งตรงนี้มันก็มีประเด็นคำถามเนาะว่าทำไมย้ายกลับมาทั้งที อายุเพิ่ง 30 ปีต้นๆเองอะ32 เองอะถ้าเกิดเขายังอยากสู้ต่อยังอยากเล่นฟุตบอลต่อ ก็เซ็นยาวๆระดับปีหนึ่ง2 ปีก็ยังได้ แต่ทำไมเซ็นแค่ 6 เดือน ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดผมมองในมุมมองของสโมสรนะมันก็เป็นความเสี่ยงด้วยเลยครับถ้าเกิดเซ็นยาวไปเนี่ยเจ็บแล้วไม่ได้ลงเล่นเลย มันก็คืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะจะมานั่งยกเลิกสัญญากันอีกมันก็ผิดใจกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเซ็นสั้นๆไว้เนี่ยแหละดีแล้ว ถ้าเกิดเจ็บในช่วง 6 เดือนนี้ก็พอรับได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเล่นดีก็ต่อสัญญากันก็แค่นั้น ถัดมาครับกับประเด็นคำถามว่าทำไมเขาถึงเลือกกลับมาซานโตสล่ะ เหตุผลแรกย้ายกลับบ้านเนาะแน่นอนมันก็มาจากความผูกพันกับสโมสรนะครับซานโตสคือจุดเริ่มต้นของเขา ถัดมาอยากคืนฟอร์มหลังจากเจ็บหนัก และอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าจะมีความเป็นไปได้ก็คือเพื่อฟุตบอลโลก 2026 ถ้าเกิดเขาอยากเล่นให้บราซิล นี่อาจเป็นก้าวแรกของการ comeback นะครับหรือจริงๆ เขาไม่มีทางเลือกอื่น ทีมยุโรปไม่สนใจเขาแล้ว ร่างกายไม่ไหวแล้วเล่นให้เปแอสเชอัลฮิลาลแทบไม่เต็มฤดูกาลถัดมาเรื่องเงิน ผมว่าเงินไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับเขารับค่าเหนื่อยมหาศาลที่ซาอุไปแล้ว ก็กินเต็มมาเนาะ <laughs> ซึ่งไม่ว่าเนย์มาร์จะย้ายมาด้วยเหตุผลไหนก็ตามเลยครับแต่ผมว่าแน่ๆเลย 6 เดือนหลังจากเนี้ยคือโอกาสครั้งสุดท้ายของเนย์มาร์แล้วนะครับถ้าเกิดเขาฟอร์มดีเขาก็อาจจะได้อยู่กับซานโตสต่อนะครับกรณีแรกนะถัดมากรณีที่ 2 อาจได้ย้ายทีมนะครับซานโตสอาจจะเป็นแค่สโมสรที่เขาย้ายมาพักใจเพื่อใช้เรียกฟอร์มเก่งพอหลังจากนั้นก็ย้ายทีมเคสแรกย้ายกลับยุโรปพอพูดมาปุ๊บหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวหรอกเฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่แน่ถ้าเกิด 6 เดือนหลังจากนี้เนย์มาร์ฟิตจริงๆจังๆอะไรเงี้ยก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับและแน่นอนเขาดังอยู่แล้วนะครับสโมสรที่อยากได้เขาไปก็ต้องเป็นสโมสรที่พร้อมรับความเสี่ยงและหวังเรื่องเงินเงินทองทองเนาะยอดขายเสื้ออะไรของเขาอ่ะและเพิ่มฐานแฟนบอลอีกซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าดึงดูดใจไม่น้อยเลยนะถ้าเกิดเนย์มาร์ลดค่าเหนื่อยด้วยนะถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะยิ่งเย้ายวนใจไปอีกเนาะใช่ไหมถัดมาย้ายไป MLS ซึ่งผมก็อยากให้เป็นอินเตอร์ไมอามี่เนาะถามว่าโอกาสเป็นศูนย์เลยไหมก็ไม่หรอกแล้วแต่คุยกันเนาะ ซัวเรสก่อนหน้านี้ก่อนที่จะย้ายไปอินเตอร์ไมอามี่ก็ย้ายกลับบ้านเก่าไปแล้วนะเมสซี่ขอให้มาเล่นด้วยกันซัวเรสก็ฝืนสังขารไปเล่นด้วยซึ่งในเคสของเนย์มาร์ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเมสซี่ขอให้ไปเล่นด้วยก็อาจจะย้ายไปก็ได้นะครับอันนี้ก็รอดูสุดท้ายครับ6เดือนหลังจากนี้ถ้าเกิดเนย์มาร์ฟอร์มดีเขาก็อาจจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกเนาะ2026 ก็อีกปีเดียวเองนะครับถามว่าเนย์มาร์แก่แล้วไหมเพิ่ง32 ปีเองถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยโอ้โหป่านนี้ยังอยู่ในยุโรปสบายเลยนะครับก็หวังว่า6เดือนหลังจากนี้จะฟอร์มดีนะแล้วถ้าเกิดในกรณีที่ฟอร์มไม่ดีล่ะในช่วงหลังจากเนี้ยก็อาจถึงเวลาปิดฉากเนาะถ้าเจ็บซ้ำหรือฟอร์มไม่กลับมา เขาก็อาจจะต้องยอมรับว่าถึงเวลาวางมือ เขาเคยพูดเอาไว้นะครับว่าฟุตบอลโลก 2022 อาจเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเขา นั่นก็แปลว่าเขาเริ่มรู้ตัวเองนะครับว่าใกล้จะหมดไฟแล้วนั่นแหละครับ 6 เดือนหลังจากนี้อาจเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเนย์มาร์ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเกิดเขาทำไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับว่ายุคของเขากำลังจะจบลงแล้วจริง ๆ แต่ถ้าเกิดทำได้เรียกฟอร์มได้ เราก็อาจจะยังได้เห็นเขาโลดแล่นอยู่บนพื้นหญ้าต่อไปนะครับ ซึ่งผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ และทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน